หน้าที่ในฐานะอุบาสก
คุณคำปั่นฟังพระธรรมแล้วก็ทำอะไรด้วยหรือเปล่าหรือว่าฟังแต่พระธรรมไม่ได้ทำอะไรเลย
ฟังพระธรรมด้วยแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยครับเพราะว่าชีวิตประจำวันก็ไม่ได้ฟังธรรมะตลอดครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นชีวิตจริงๆเนี่ยนะคะทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ยเหมือนมีเราทำแต่ความจริงเป็นจิตเจตสิกทำหน้าที่แม้แต่จะเห็นแม้แต่จะคิดคิดดีดีก็เป็นเจตสิกที่เกิดกับจิตคิดไม่ดีคิดชั่วก็เป็นเจตสิกที่เป็นฝ่ายไม่ดีที่เกิดกับจิตเพราะฉะนั้นจิตเจตสิกทำงานแต่ว่ากลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นเราที่ทำเพราะฉะนั้นความเข้าใจธรรมะเนี่ยค่ะก็จะทำให้เข้าใจถูกต้องว่าธรรมะเกิดขึ้นแล้วต้องมีกิจการงานแล้วก็ต้องมีการกระทำอย่างอื่นด้วย ไม่มีใครที่ฟังธรรมะตลอดเวลาหน้าที่อื่นมีไหมคะ
มีครับ
การงานอื่นมีไหมการงานเก่าๆก่อนๆหรือการงานปัจจุบันที่กำลังทำอยู่นะคะก่อนนี้ก็ทำด้วยการไม่เข้าใจเลยในความเป็นธรรมะ แต่ว่าเมื่อฟังธรรมะแล้วนะคะก็ยังต้องทำเหมือนเดิมหน้าที่ที่เคยทำมาแล้วก็ทำหน้าที่ใหม่ก็มีเพิ่มเติมอีกแล้วแต่ว่าใครจะทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นอีกก็แล้วแต่เหตุปัจจัยแต่ก็มีความเข้าใจธรรมะเพราะฉะนั้นก่อนนี้นะคะก็ทำงานหน้าที่ต่างๆคนที่บอกว่าไม่มีงานทำเนี่ยมีไหม ดูเหมือนว่าไม่ใช่งานที่เขาจะต้องทำแต่ก็ต้องมีงานที่จะทำเกิดมาแล้วจะไม่มีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงได้ไหมไม่ได้แล้วก็เมื่อมีการคบหาสมาคมไม่ได้ทำอะไรเลยคะหรือว่ามีหน้าที่ที่ทำต่อกันในฐานะที่ถ้าเป็นเพื่อนนะคะก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีคือหวังดีค่ะเพื่อนที่ดีเนี่ยไม่ใช่ตามใจเพื่อนแต่ว่าหวังดีและการหวังดีต่อเพื่อนเนี่ยตามกำลังของปัญญา ถ้ามีปัญญานิดหน่อยนะคะก็หวังดีในทางโลกโลกช่วยได้ทำอะไรก็มาช่วยกันทำแต่ว่าถ้ามีความหวังดีและมีความเข้าใจในทางธรรมะด้วยนะคะความหวังดีนั้นก็คือเพื่อให้เขาได้เข้าใจธรรมะพอไหมก็ยังสามารถที่จะเกื้อกูลหวังดีนะคะช่วยกันทำความดีร่วมกัน มากกว่าที่จะเพียงแต่ว่าเข้าใจธรรมะเท่านั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะคะแต่ก่อนนี้ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างและต่อไปที่ฟังธรรมะแล้วก็ยังต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าฐานะต่างกันก่อนฟังธรรมะเนี่ยเป็นฐานะของคนที่ทำโดยไม่เข้าใจธรรมะแต่พอศึกษาธรรมะเข้าใจแล้วนะคะก็ทำอย่างเก่าแต่โดยฐานะที่เข้าใจธรรมะเพราะฉะนั้นมีอีกฐานะหนึ่งนะคะฐานะของอุบาสกเต็มใจทำไหมคะ หรือว่าไม่เอาตำแหน่งนี้ไม่เอาตำแหน่งอุบาสกนี้ไม่เอาอุปาสกะขอเชิญคุณคำปั่นให้ความแปลด้วยค่ะ
อุปาสกะหรือว่าอุบาสกก็คือผู้ที่เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยครับ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรเข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยเพราะเข้าใจและทำความดีเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอุบาสกน่าเป็นไหมคะหรือไม่เอาฟังดูครึครึใช่ไหมคะสมัยก่อนนะถ้าเป็นเด็กไม่เข้าใจเลยอุบาสกอุบาสิกาคืออะไรคิดว่าต้องนุ่งขาวบ้างไปวัดบ้างถือศีลบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ความจริงคือผู้ที่เข้าใกล้ เข้าใกล้ไม่ใช่เข้าไปเฉยๆนะคะด้วยความเห็นถูกใกล้ชิดต่อพระธรรมคือไม่เหินห่างที่จะเข้าใจขึ้นและประพฤติปฏิบัติตามยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมหาอำมาตย์ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าพิมพิสารหรือว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลนะคะหรือว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมหาอุบาสิกาวิสาขาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกา มีชีวิตเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าฐานะเป็นอุบาสกที่ได้เข้าใจพระธรรมมากขึ้น ใครไม่อยากเป็นบ้างคะครึครึหรือเปล่าแต่ว่าความจริงเป็นอย่างนั้นค่ะจะเรียกอะไรหรือไม่เรียกอะไรก็ตามแต่นะคะ พยัญชนะหรือคำแต่ความจริงเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคำนึงถึงพระรัตนตรัยถึงความถูกต้องถึงคุณความดีนะคะอุบาสกต้องทำหน้าที่ที่ดีกว่าผู้ที่ไม่ใช่อุบาสก